คือมันจะมีตรงนู้นด้วย แต่มันลอยเละหมดแล้ว เนี่ยน่าจะมุ่นแล้วมาเจอทางเส้นนี้แหละ
อ่ะจะไปแนวไหนอ่ะ
โอ้ยเมื่อคืนมันเดินกันเยอะเกี้ยเอ้ย ต้องไปห้าหอยแล้ว มันห้าลอยไม่ได้นะถ้าในดงอะพวกในดงมันเดินกัน
เฮ้ยรถไฟ
ต่ออยู่แกเจ้าอยู่เอ้ยถ้าบ่เห็นกันอาบน้ำคนบ่ดีอาบเลยห้องคุณนะ ให้แกนั่งกินข้าวกันยมรุ่น ไปยกพุ่นเลยดีนะ
แล้วเดินไปยังอ่ะ เดินไปตั้งแต่เมื่อใด เจ้าว่าเดินไปตั้งแต่เมื่อใด อ้าว
นอนอยู่บ้านไหน บ้านไหน ฮะ
ผู้ใหญ่ เอาให้หมอก่อนต้นนี้ได้ปะ
ฮะ
ได้บอกเข้ามาที่ถั่วบอกเข้ามาดูวัดร่างกายดูก่อนอาบน้ำ
เดี๋ยว
ท่านมีจริงแท้ซื้อแบรนด์ซื้ออะไรแกกินดิ
ไปบอกน้ำ
ปฏิหารย์มีจริง
เกมเลยไก่99ว่าใครหมายเข้าไว้
กินก่อนกินก่อนกินก่อนอันนี้ไว้ก่อนกินนี่ก่อนนะกินนี่ก่อน ก็เขาบอกว่าข้ามป้ายตลาดข้ามป้ายตลาด ไม่ได้ข้ามเลยนะ
เนี่ยรอทางที่
โอ้ว่าลูกลังแต่บ้านอีบัวนะ
เดี๋ยวเขาไปบ้านไข่ล่างเนี่ยเขาก็น่าจะเห็นเนาะ
เขาว่าเขาบ่เห็นถามเลยร่างโถมมามาเขาก็ไล่เจ้ามากไปมากก็ต้องเฮาฮะ
เขาว่าไป
ยาย
โอ้เดี๋ยวก็บ้าผู้หมอนไปก็ได้ นอนก็ไพ่มา
ดูบ้าน
บ้านที่ไหนบ้านที่ไหน
นั่งอยู่เลย มีผู้ทราบไหม มี กับหลาน
บ้านคนที่ไหน ทางไหน กินข้าวเดี๋ยวอาบน้ำ
ที่เรา
ไกลไหมเข้าไปนะ เขาก็ผ่านบ้านคนหลังนั้นอยู่หลังหนึ่งเนี้ย
ถามอีนั่นก็บอกไม่ มาก็เยอะแยะมาไปเฮาแกได้ยังไง
เอาบ้านไข่เข้าไปหน่อยเดี๋ยวก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง
ไป
โอ้บ่อลูกลังนะมันเป็นยังไงเขา
ข้อมูลสุดท้ายนั่นไงไอ้นั่นบอกอ่ะคนห้วยตลาดเนี่ยต้อยอ่ะ เจอแกเดินไปตรงนั้นแหละ
วันแต่วันที่29ทีแรกที่บอกกลับไปแล้วโต้เต้บัวบอย ไอ้ว่าตัดสินใจเขาบ่อยจนขึ้นเขาบอกเขาต้องย้อน บ่อย